ใช้ไฟฟ้าอย่างไรชีวิตจึงจะปลอดภัย รีไวายเร็วสายแล้ว
ครับครับจะรีบไปเดี๋ยวนี้
เร็ว เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่ได้ตัดเต้าเสียบอ่ะดึงสายอย่างนี้มันอันตรายรู้ไหม
การจะใช้ไฟฟ้าให้ปลอดภัยนั้น นอกจากจะติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันต่างๆ พฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าที่ถูกต้องก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ อาทิ ห้ามไปสัมผัสกับอุปกรณ์ไฟฟ้าขณะที่ตัวเปียก ต้องถอดปลั๊กเมื่อไม่ใช้งาน ควรดึงปลั๊กที่เต้าเสียบ ห้ามดึงที่สายไฟเด็ดขาด เพราะจะทำให้สายไฟหรือปลั๊กชำรุด เป็นสาเหตุให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร เพียงเท่านี้ก็จะลดพฤติกรรมเสี่ยง ที่จะทำให้ได้รับอันตรายจากไฟฟ้าได้นะครับ
เราจะใช้งานอย่างเดียวไม่ได้นะแต่เราต้องใช้อย่างปลอดภัยด้วย
ครับ นี่ไว้จะจำไว้
อืม
อืมว่าแต่พี่เว็บไม่รีบแล้วเหรอครับ
จริงด้วยไปเลยเลย
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค